อ๋อรู้สึก ท้าทายค่ะ เพราะว่ามันยากมากๆ แล้วก็จริงๆอาจจะผ่านการแสดงมาบ้างก็จริงแต่ว่า musical อะไรอย่างเงี้ยก็คือครั้งแรกเลยที่เราจะต้องพูดบทแล้วก็มีระยะเวลาที่จำกัดมากๆที่เราจะต้องพูดออกมาในระยะนั้นที่เขากำหนดเนี่ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าจริงๆยากมากๆแต่ก็รู้สึกว่าตัวเองทำได้ค่อนข้างดีแล้วก็เต็มที่เพราะว่าเราก็ฝึกฝนพัฒนาแล้วก็รู้สึกว่า เราทำดีที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้
อย่างแคมเปญสุดท้ายอ่ะไฮดี้กดดันแล้วก็คาดหวังกับการเป็นผู้ชนะในแคมเปญเนี้ยมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้าง
จริงๆแคมเปญสุดท้ายไม่ได้กดดันเลยค่ะ แต่รู้สึกว่าอยากจะทำให้คนเห็นว่าเรามีศักยภาพในด้านการ acting ต่อให้มันจะยากมากเราก็จะพยายามให้ ดีที่สุด แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอินใน character นั้นจริงๆ ในตอนที่เราแสดงทุกครั้งที่ไฮดี้ดูตัวเองแสดงในซีนนั้นนะคะมันก็จะร้องไห้ตลอดเวลาเลยเพราะเรารู้สึกว่าเราอินจริงๆกับบท